โอเค มา
มาแล้วเนี่ย เยอะมาก
F1 เลยฮะ มา ไปเล่นกันเลยนะ อะไรวะ อันนี้ เก่าอ่ะ และนี้ก็เล่นไปแล้วใช่ไหม และอันนี้ ด่านสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
ด่านสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้
ด่าน
วิกิ้ง <laughs> นาวได้ อะไรวะ มา เอาดิ เอาซี่ เอาซี่ คลิป F1 เลย มา เอาซี่ มาดิ มาดิ เอ้าแล้วเพื่อนจะหนีไปทำไม
สงสัยมันไปสู้กับไอ้นั่นโอ้โห
เฮ้ย อะไรวะ
มันเลือดเต็มเหมือนเราเลย
อะไรวะ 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 อะไร มีอะไร มีอะไร แลกหมัดกันไหมแลกหมัดกันไหม
เราเจ็บมากเรา เฮ้ยระวัง มันปล่อยพลังเหรอเราปล่อยพลังใส่มันด้วย
นี่ไง
เอ้า แล้วมันมาตาย
นี่ไง นี่ไง
แล้วมัน
โอ๊ย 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 นี่ไง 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 นี่ไง
ตอนที่เราปล่อยพลังเราต้อง
นี่ไง ปล่อยมาปล่อยกลับ ไม่โกงแน่นอน 100% นี่ไงโอ้ย มันปล่อยพลังมาแล้ว ปล่อยพลังมาแล้วต้องเข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ นี่ไง
ไปตายแล้ว
เร็วๆ
อุ้ย
นี่ไง ขู่มันวาร์ปมาข้างหลัง
ไอ้
มันวาร์ปได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยา
มา มันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้ว
ก็
นี่ไง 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 ฟาด ฟาด กระเด็น กระเด็น กระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนนี่ไง
ปู
ใช้ท่านี้เลย อยู่ไหนวะเอ้ย
ใกล้ตายแล้ว
เรียบร้อย
ตายแล้ว
คลิป F1 ไว้เลยครับ
ทำไมกากจัง
คลิป F1 ไว้เลย
เดี๋ยวจะทำเรียบร้อยอุ้ย
มามามา รีบเล่นให้เจอบอสไปเลยแล้วกันนะฮะ
ปักปักอุ้ยเจอบอลแล้วออกเมื่อกี้
ยังไม่ใช่
เนี่ย
นี่ ไปแล้ว กระโดด มาดิ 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 มาดิ
นกสีแดงเลย
ไม่มีเวลาว่างหรอกนะโว้ย
สีแดง
มา มามา
นี่มันนกสีเขียว
มา มา มาไอตัวเขียวนกเอเลี่ยน
เอเลี่ยนนี่ว่า
ไอเขียว
เขียวสวย
ดาวนาเมก มาจากดาวนาเมกทั้งหมดเลยหรือเปล่า แล้วทำไมมีแอปเปิลอยู่ในตัว
เออ
เก็บไว้ในไหน
เออ
นี่มา มาเอ้ย นี่ไง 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 โดนไม้ยืดยาว โดนไม้ยืดยาว เฮ้ย แอปเปิลหล่น แอปเปิลหล่นไปไหน
แอปเปิลหล่นได้ด้วยเพิ่งรู้
ไปเลย พุ่งแล้ว พุ่งแล้ว พุ่งแล้ว
อ้าว
มันต้องมีของบ้างสิ ไม่มีเลย
ไอ้นี่นั่นมิโครหรือเปล่าหน้าตาเหมือนโล
นี่ไง นี่ไง อาจจะเป็นในตัวนี้ก็ได้ที่มันติดปีกบินอะ หน้าคล้ายๆกันเนาะ อะไรวะเนี่ยล่วงลงมาจากฟ้า
อุ้ย อาจจะเป็นตัวติด
ล่วงลงมาให้โดนต่อยล่วงลงมาให้โดนต่อย
บินก็ได้ อาจจะเป็นตัวติดปีกอุ้ยตกใจ
วิ่งแล้วไปแล้ว
อีเลี้ยงอุ้ย
วิ่งไปแล้ว
อีเลี้ยง
วิ่งไปแล้ว
อุ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์อยู่ในนี้ก็มี
ไอเวนเอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีของไหม น่าจะมีของนะออก
โอ๊ย จะมีได้ยังไงเนี่ยตอนเนี้ยโดนลุมอยู่เนี่ย มาดิ มาดิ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 
นี่ได้
เต่า
บอกแล้วว่ามีของอ่ะ
เต่า เร็วๆเมื่อไหร่จะมา
โบโบโบ
เอ้ยจะไปแล้ว เอ้ยมาอีกทำไมวะเนี่ย
เต่ามันทำอะไรได้หรอ
เต่าก็จะวิ่งฝ่าไปเลยได้ไง แต่ตอนนี้ใกล้ตายแล้ว ไม่เอาโอ้ยกดใช้เต่าเลย
อดใช้แก่เลย
ไปเลย อะไรอีกวะเนี่ย
ไอ้นี่แล้วเหรอ
มานี่เลย
ไอ้
คาเมเมฮ่า
ติดปีกบินอีกแล้วเหรอ
มานี่ไงมานี่ไงเอาไปสิเอาไปสิ เอาไปสินี่ไง นี่ไง ใกล้ตายแล้วโว้ย มีพวกเลือดพวกอะไรอย่างงี้มั่งเลยเหรอ แล้วในนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ของไก่
ไก่
อะไรอะ
ไก่
อะไรวะ ไก่ได้ไก่แล้วโว้ย ชิป F2 ไว้เลย
เพิ่มเยอะมากเลยไก่
ชิป F1 แล้วกัน
เพิ่มเยอะมาก
โอเคพุ่งต่อ
มิโคโล
ออก
หน้าตาเหมือนมิโคโล
F1 เตะอะไรนักหนา
แล้ว
เอาใหม่ได้ไหม
ออนจะทำเอาใหม่ดิ
ไม่งั้นก็เลือดลดเยอะดิ นี่ไง อะไรวะโอ้โห
อุ้ย
ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นวะ
โดนบึ้ม หนักไปหมด
โทษด้วยนะ เอ้ย
อุ้ยกระเด็นเลย
มาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
อยากได้กระดองเต่าอ่ะออม
มา
เมื่อกี้พี่
ใคร
มันก็
พ่นไฟเมื่อกี้
เพิ่งเห็นไอ้นก
มาดิ
บินได้
มาดิ
โอ้ย
มาดิ นั่นแหละ
อีเลี้ยง
เมื่อกี้ถ้าขึ้นไปก็จะ
อีเลี้ยง
มีวิธีขึ้นไปเปล่านี่ไงวิธีขึ้นไป
วิธี หาวิการ
ขึ้นไปเลย เช่งนี้โว้ยขึ้นไป มีของนั่นไง
เฮ้ย อันนี้ก่อนอะไร
ได้ดาบเยอะ
ตาเอามาทำไมอ๋ออุ้ย่
นี
อุ้ยเต็ม
เรียบร้อยเลยสุดยอดชิป F1 ครับ
มา
เรียบร้อยแล้ว
อย่า
พร้อมไฟพร้อมไฟพร้อมไฟ พร้อมแล้วมา
ได้
มาดิมาดิได้เต่าอะเต่าเต่าเนี่ยเต่าเต่า
อุ้ยเต่า
เต่าเอาดินี่ไงเต่ามีสี่ขาแต่ทำให้คนตายได้
เต่ามีสี่ขา
เต่าทำให้ชาวนาเมกตายได้ มาไอ้นี่ก็
ให้มันช้าจัง
ปล่อยอยู่นั่นแหละปล่อยอยู่นั่นแหละมานี่สิ
ไปเรืออ๋อไปได้แล้วนะ
ไปได้หรอ
พุ่งตรง
พุ่งแล้วพุ่งแล้วเอาไม่ได้โว้ย
รอเล่น รอเล่น มันจะไปได้
โอเควันนี้น่าจะเป็นวัน April Fool Day นะถ้าใครจำได้นะ
พี่ฟู
วันโกหกแห่งชาติแห่งโลกต่างหาก
แห่งโลก แห่งชาติไม่ใช่แห่งโลกครับ
เป็นวันโกหกนะ April Fool Day
อ้อมกาด
วันที่ 1 เมษายน
รอเล่นอ้อมกาดรอเล่น
April Fool Day
อ้อมกาดรอเล่น
เงียบเงียบดิ มาออมกงออมกา
รอเล่น
April Fool Day นะ บอกว่าวันนี้ ไม่ผมวันนี้สำหรับผมไม่ April Fool Day วันนี้ผมจะลงให้จบไปเลยนะ
พี่ฟู
ไม่โกหกแน่นอน 100% นะฮะ
วันนี้เป็นวันโกหกวันโกโอ้ยตกใจ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหมันเก็บชีวิตเราไว้ในกางเกงไงวะ
วันโก มันเก็บเรา
นี่ไง นี่ไง
ไม่เห็นออมอุ้ย
เมื่อไหรจะตาย
เย้ได้อาหารเต็มเลย
นี่ไง เมื่อไหรจะตายเมื่อไหรจะตาย
เสียน้ำเงินสำคัญเราแบบแค่เลือดสีเขียวก็โหดแล้ว
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
โอ้เมื่อไหรจะตายวะเนี่ย
มันพ่นอะไรเนี่ย
เมื่อไหรจะตายกันวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ไม่รู้ว่าจะจบใน part นี้หรือเปล่านะแต่คงไม่นะอาจจะเป็นอีก part หนึ่ง นะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย
เอ้ย
มีเจอสองหน้า น้องก็รอมันเขียนว่าโกก่อน
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ โอเคนะเจอกันใหม่
ได้แล้ว
part หน้านะอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ได้แต่ว่าสำหรับนี้
ที่กินชื้อเดย์เจอปืนครับ
Yesterday มันเมื่อวาน เจอกัน Yesterday ที่ไหนพวกเราไม่ได้แค่เป็นวันเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ
กินชื้อเดย์เจอปืนครับ